ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะ
แฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ของที่ไหน
ของจังกี้เบอร์เกอร์
จังกี้เบอร์เกอร์ถนนอะไรนะหมอกวน ใช่ อยู่แถวหมอกวนนะคะ
ถนน
ของในตัวเมืองสุรินทร์อ่ะอันนี้เป็นเบอร์เกอร์อะไร
Double beef
Double beef
อันนี้ double
Double beef ถึงว่าวันนี้ทำไมบิล600 บาท
อันนี้ double pork
Double pork โอ
อัน้นี้ pork
single pork
single pork
อ่ะแล้วอะไรอีก เราสั่งอะไรมาอีก
แล้วก็
วันนี้บิลเยอะมากนะคะ600
มี
บาท
เพราะว่า
อันนี้
ผู้สนับสนุนบอกว่าเอาอะไรก็ได้ นั่นเลยจัด โอ๊ยแกะไม่ออก อันนี้เป็น
หอมทอดอันเนี้ย
หอมทอด
Fry ring onion เนาะ
เอ๊ะทำไมไม่ใส่นี้นะ
ring คนละจานก็ได้โอเค
ก็ที่นั่นไง
ไม่เป็นไร
ดีนะไม่มีนักเก็ตด้วย ถ้านักเก็ตถ้าทุกอย่างนี่คงจะ 1,000 บาทมั้ง
700
700
700 เขาคืนเงิน
อ๋อ 700
เขาคืนเงินมาไง
มาให้
เพราะว่ามันทอดไม่ได้
อ่ะกินไปอ่ะ รีวิวนะฮะเอ้ยเอ้ยน้องแมวก็อยากกินด้วยฮะ
อืม
ไงฮะ เคยกินเบอร์เกอร์ที่กรุงเทพไหม ไม่เคยเพราะอะไร
ไม่กิน ไม่มีเงิน
แพง
ไม่มีเงิน เพราะไม่มีเงิน
อืม หอมอร่อย
ring onion อร่อย อันนี้คือไฟดับนะ เขาก็เลยไม่สามารถให้อะไร
เป็นพลอย
นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายนะ โอ้เธอกินหนักกว่าน้ำไม้อีกนะ double beef นะน้ำไม้กินแค่ซิงเกิลนะ
อันไหนของหนูนะ อันนี้
โอ้โห <laughs> โอ้
อืม
อยากลองว่าง
อร่อยมากนะ ต้องไปลองฮะ
ถ้าเราเป็นไรเดอร์ไง
โคตรกว่า
ฮะ
ถ้าเราเป็นไรเดอร์ไงเราไปซื้อของเราต้องเราใช้แรงงานเรากินเยอะ
อืม
ไง ฮะ
ๆพี่อยากพี่ชอบซอสมะเขือเทศ
มีซอสพริกไหม
มี
อืม
เขามีให้ซอสอะไรมาบ้าง
มะเขือเทศพริกแล้วก็อะไรวะ
อืม
ซอสที่กินมาหอยเอ้ยหอมทอด
นะคะ ก็ไปลองได้นะคะ ก็คือเรากินมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณช่อง Time to Get Go In นะ พี่จ่ายและคุณบ๊อบบี้นะคะ ที่ได้บอกว่าร้านเบอร์เกอร์อันเนี้ยอร่อย แต่เขาก็จะมีวันปิดทุกวันอาทิตย์เนาะ เปิด 11โมงครึ่งนะคะ เขาเปิด 11โมงครึ่งถึงน่าจะ2ทุ่มนะ ถ้าจำไม่ผิด
ห้าทุ่มเลย
5ทุ่มเหรอ
อืม
ไม่ส่วนเฉพาะร้านอาหารไม่ถึง5ทุ่ม2ทุ่ม
โอ้ สองทุ่มสองทุ่ม
ถ้าฝั่งข้างเนี้ย ใช่นะคะ อ่ะเชิญชวนคนไปกินที่
ก็ คุณเพื่อน
อยาก อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองกินได้ค่ะ แบบร้านอาหารร้านนี้ถูก แล้วก็อร่อยราคาแบบเป็นมิตร
แล้วก็ถ้าเราไป
บรรยากาศร้านก็ดีด้วย
ถ้าอยากให้เรารีวิวที่ไหนก็ลดให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นนักศึกษา
ช่วยโด ช่วยสมัครไอช่องอันนั้นอะสมัครมานะคะ เราจะได้ไปอีกเยอะ
ค่ะ
สมาชิก
ๆสมัครใช่
โอเค แท็กสินค้าก็ได้ใช่ไหม ที่เราปักหมุดสินค้า โอเค บ๊ายบาย